สวัสดีค่ะ ท่านที่อยากได้ที่ดินสร้างบ้านพักตากอากาศวิวเขานครนายกค่ะ วันนี้อุพามาอยู่ที่ บ้านหนองแวงนะคะตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก อยู่ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นแปลงริมนะคะ เพื่อนบ้านซื้อไปแล้วแล้วก็ถมสร้างบ้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้อูยืนอยู่ที่กลางแปลงค่ะ พื้นที่ 300 ตารางวานะคะ แปลงนี้ค่ะ ท่านเจ้าของล้อมรั้วให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ ติดกันค่ะ เพียง 1 ล้านเท่านั้นเองถูกมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะท่านขุดบ่อไว้นะคะ เป็นสระไว้สำหรับเลี้ยงปลาแล้วก็สำหรับท่านที่จะมาสร้างบ้านนะคะ ก็จะปลูกต้นไม้มีน้ำให้รดแบบนี้เลยนะคะ นี่เพื่อนบ้านก็ปลูกต้นไม้สวยๆนะคะ ไว้รดสนามหญ้านะคะ นี่ค่ะโซนที่เป็นสามารถสร้างบ้านนะคะ เวลาสร้างบ้านเราก็จะทำเนินขึ้นไปแบบนั้นนะคะ เพื่อให้เห็นบรรยากาศวิวภูเขาค่ะ ตรงนี้มีทั้งหมด2แปลงนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ด้านข้างท่านเจ้าของปลูกต้นไม้ไว้นะคะ เป็น ต้นมะฮอกกานีนะคะ ต้นพยุงให้แบบนี้ค่ะ นี่เลย มี2แปลงนะคะ สนใจนะดูที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อู้นะคะ ที่ดินแปลงเล็กวิวเขาพระ พร้อมสระน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ ยกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่อู้ที่ดินนะคะ ก็จะได้เจอที่ดินแปลงสวยนครนายกราคาถูกแบบนี้ก่อนใครค่ะ